อะไรเนาะอ้ายอ้ายแพงอ่าอ้ายแพงเนาะโอเคอ้ายแพงอยู่ตรงเซพะเซปองไหลนะโอเคเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลด้วย
แพงแพงแพง
แล้วก็เคยเดินตาดห้วยเสียงด้วยกันอ่า
อ่า
อันนี้เพิ่นก็มีเส้นทางแนะนำเออเส้นทางแนะนำนี่ก็คือจะเป็นเส้นทางจากตรงเซพะแมนบอพี่
ตา เอ่อตัด ตรงน้ำตกขึ้นเลย
จากเซพะคือนั่งเรือข้ามฟากเซพะไป
แม่น
แล้วก็ตัดขึ้นเขา
ตัดขึ้นเขา
แล้วจะได้ตัดอะไรบ้างครับ
ตัดประดู
ตัดประดู
ตัดนอเนียง
นอเนียง
นอเนียง
นอเนียงอ่ะฮะ แล้วก็มี
ตาดประโดมประโดม
ปะโลมสามสามที่แมนบอก
สามที่
สามวันสองคืนได้เนาะพี่เนาะอ๋อติดต่อไอ้แผงได้
ได้ ครับ
มีลูกหาบมีคนนำทางอะไรไหม
เฮาก็ต้องมีอยู่คนกับบ้านนี่
อ๋อแล้วเพิ่นคิดยังไงครับ ค่าลูกหาบ
ลูกหาบช่วงนี้มันน้าเวียมันก็จะแพงแน่นะ
อ่า ประมาณจักจักกีบ
ประมาณห้าหกแสนกีบนะต่อต่อต่อวัน
อืมอืมอืมโดยประมาณนะ โอเค แต่หาได้เนาะ
ได้
โอเค นอกจากสามตาดนี้แล้วมันมีอะไรอีกไหม
เฮาต้องถามผ่านนี่เถอะ
อ๋อสามพานี่
เพอเพอว่าถ้าผ่านเพิ่นจากหมดแต่ละจุด
อืมได้ได้